สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 319 นะครับผมพบกับผมนะครับเช่นเคยที่ช่องทรพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระนะครับ3องค์นะครับเอามาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ พระเพิ่งได้มาวันนี้นะครับก็จะเอามาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับในราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับพี่ๆนะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจอยากจะแบ่งไปบูชานะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับผม มาชมกันเลยนะครับองค์ที่1นะครับองค์แรกนะครับ องค์ที่1องค์แรกนะครับองค์นี้เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ มาเลี่ยมเงินนะครับมาแบบนี้เลยนะครับพี่นะ มาเลี่ยมเงินแบบกรอบเงินนะครับ นี่เห็นไหมครับพี่ นี่เลยนะครับนี่ ดูด้านหลังนะครับองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับอมเขียวแบบ แห้งๆซีดๆนะพี่นะไม่ได้เหลืองแบบจ๋าๆนะ ดูนะครับนี่เห็นไหมพี่ดูเม็ดตา ตาปากจมูกนะครับนี่ ตรงนี้เขาเรียกว่าสร้อยสังวาลนะพี่นะ ตรงนี้เขาเรียกว่าสร้อยสังวาล เดี๋ยวผมซูมให้ดู เนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าสร้อยสังวาลนะพี่นะเนี่ยดูเส้นจีวรนะครับคมชัดลึกนะครับเส้นจีวร นะครับเห็นไหม เส้นจีวรริ้วนะครับ นี่ดูคราบความเก่านะพี่นะเห็นไหมมีสนิมเขียวนะครับ สนิมเขียวขึ้นตามซอกนะพี่นะเห็นไหม เดี๋ยวค่อยๆซูมนะพี่นะ เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นสนิมเขียวๆไหมครับขึ้นตามซอกนะครับพี่เห็นไหม นี่ดูไล่ดูเนื้อนะครับพี่เห็นไหม โอ้โหนี่พี่ดูคราบเนี่ยครับคราบความเก่าเห็นไหมพี่ แล้วดูนี่เห็นไหมเม็ดขี้ตาติดชัดเจนเลยพี่เห็นไหม เม็ดขี้ตาติดชัดเจนนะครับร่องตาลึก จมูกบานใหญ่เป็นชมพู่นะครับปากติดชัดเจนนะครับนี่ มีรอยจิกตรงนี้ด้วยนะมีรอยจิกตรงใต้คางด้วยนะพี่นะ เห็นไหมองค์นี้นะครับนี่มีตะเข็บข้างนะพี่นะ พร้อมเลี่ยมเงินพร้อมใช้นะพี่นะเลี่ยมเงินพร้อมใช้ แล้วดูคราบความเก่าเขานะพี่เห็นไหม คราบความเก่านะพระองค์เนี้ยต้องบอกว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้มาก่อนเป็นพระที่ผ่านการใช้มาก่อนแล้วเจ้าของเดิมเนี่ยมาเลี่ยมกรอบนะครับมาเลี่ยมกรอบ มาขึ้นกรอบนะพี่นะเห็นไหม ดูเนื้อหาดิครับเห็นไหมเหลืองแห้งซีดเลยเห็นไหม โอ้โหเนี่ยพี่ดูความเก่านะองค์นี้นะพี่นะองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันที่ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะพี่ๆนะดูใต้ฐานพี่เห็นไหมดูใต้ฐาน นี่ครับมีร่องรอยก้นมะระนะพี่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม นี่ตรงนี้นะครับเห็นไหม เป็นก้นมะละนะครับใต้ฐานจะเป็นก้นมะละนะพี่นะ องค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่ 6,500 บาทนะพี่นะ 6,500 บาทพี่สาม ก็ราคานี้นะครับพี่ๆท่านใดมีราคาในใจนะครับมีราคาในใจก็อยากจะต่อรองนะครับอยากจะต่อรองพูดคุยก็ ทักมาได้พี่ทักมาได้นะครับนี่เห็นไหม พี่ส่องดูเนื้อดิครับเห็นไหมดูหน้าตาดิครับ เม็ดตาเห็นไหม ตาลึกนะครับเห็นไหมมีเม็ดขี้ตาจมูกบานใหญ่เป็นชมพู่ ปากนะครับนี่โอ้โหพี่นี่เห็นไหม พี่ๆดูตรงคางนะพี่ๆดูตรงคางนะ เนี่ยเขาจะแตกลายงาเป็นแตกลายสังคโลกเลยนะพี่ แบบนี้หายากนะพี่นะจะบอกไว้ก่อนเนี่ยเห็นไหมเนื้อแตกลายสังคโลกแบบเนี้ย บอกเลยว่าหายากนะพี่นะ หายากมากนะพี่หายาก เนื้อจะแตกเป็นลายสังคโลกแบบนี้ตรงคางนะพี่ ตรงคางเลยครับตรงคางเลยเห็นไหม พี่เห็นลายแตกลายงาหรือตาลายสังคโลกตามเครื่องกระเบื้องเครื่องชามไหมพี่นั่นแหละเขาเรียกอย่างนั้นนะพี่นะตรงคางเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม โลหะเขาเก่านะพี่นะโลหะเขาเก่าแล้วเขาก็แตกนะครับเขาก็แตกเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะแตกเป็นลายสังคโลกนะครับเนื้อโลหะเขาแตกนะครับ พี่ๆดูดิดูความเก่า โอ้โหใครได้ไปเนี่ยคุ้มนะครับพี่นะบอกเลยว่าใครได้ไปองค์นี้คุ้มสุดๆนะพี่นะใครได้ไปองค์นี้คุ้มสุดๆนะครับดูความเก่าพี่ 6,500 บาทพี่ 6,500 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใด FC ท่านใดชอบนะครับรีบทักมาเลยพี่ทักมาเลยมีราคาในใจ มีราคาในใจบอกผมได้นะมีราคาในใจบอกผมได้ผมแบ่งปันนะครับพูดไม่ง่ายพูด <laughs> ไม่ยากนะพี่นะพูดไม่ยากพูดไม่ยากพูดง่ายนะครับพูดคุยง่ายนะครับถูกใจพูดถูกใจต่อรองราคามาไม่ขาดทุนขายนะครับแบ่งอย่างเดียวนะพี่นะแบ่งอย่างเดียว องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายผมลืมบอกไปว่าพิมพ์สามชายเขาแยกยังไงเขาแยกฝั่งนี้นะพี่นะ ชายจีวร ฝั่งซ้ายมือเราขวามือองค์พระนะพี่ซ้ายมือเราขวามือองค์พระเขาแยกกันอย่างนี้นะครับพี่เห็นไหมนับ1 2 3 1 2 3นะครับพี่1 2 3อันนี้เขาไม่นับนะเขานับตรงนี้นะครับ1 2 3 1 2 3พี่เห็นไหม นี่ดูความเก่าตามซอกเห็นไหม โอ้โหจะเอาเก่าขนาดไหนพี่แบบนี้ครับนี่ เนื้อในบางคนเขาจะเรียกว่าเนื้อขันลงหินแล้วนะพี่นะแบบเนี้ย เห็นไหมปากเห็นไหมจมูกบานใหญ่เป็นชมพู่เห็นไหม จมูกเนี่ยเป็นลูกชมพู่เลยนะพี่ จมูกเนี่ยเป็นลูกชมพู่เลยนะ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมริ้วจีวรนะครับคมสวยๆคมชัดแบบนี้หาไม่ได้ง่ายนะพี่พิมพ์สามชายเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้หายากมากพี่สวยๆแบบนี้หายากมากนะ ใครแบบดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจอย่าลังเลพี่รีบทักมาเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับแบ่งปันที่ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทองค์ที่2นะครับองค์ที่2องค์ที่2ต้องบอกว่าเป็นพระที่โอ้โห ผ่านการใช้มาแบบ สมบุกสมบันเลยนะพี่นะเห็นไหม เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับพระหลวงปู่ทวดเนี่ยใครๆเขาก็รู้นะครับว่าพุทธคุณท่านเป็นยังไงนะครับดีนะครับดีเยี่ยมเลยล่ะครับพี่เห็นไหม สึกนะครับผึก สภาพนี่ผ่านการใช้มาเลยนะพี่นะเนี่ยครับเห็นไหมดูด้านหลังพี่ เนี่ยเห็นไหมดูด้านหลัง นะรูปหัวใจนะครับพี่นะอันนี้เลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินเลี่ยมเงินเก่าๆโบราณโบราณเลยนะพี่นะเห็นไหม นี่ แล้วสึกหมดเลยนะพี่นะเป็นพระปั๊มนะอันนี้ครับ เป็นพิมพ์เตารีดพระปั๊มนะครับองค์นี้น่าจะเป็นปี ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นปีอะไรนะพี่นะ เนี่ย องค์นี้เอา 5,000 บาทแล้วกันพี่นะผมเปิดแบ่งปันที่ 5,000 บาทนะพี่นะ เปิดแบ่งปันที่ 5,000 บาทพี่ๆดูผิวเห็นไหม แล้วดูความเก่า เห็นไหมดูรอยปั๊มดิ ข้างๆพี่เป็นเส้นๆเห็นไหม มีรอยปั๊มตรงแก้มเลยนะพี่นะองค์นี้เอา 5,000 บาทนะพี่ 5,000 บาทนะครับนี่ ดูผิวพรรณโอ้โหนี่พี่จ๋า ใครได้ไปนั่นจะคุ้มสุดๆนะพี่นะองค์นี้นะครับผมแบ่งปันที่ 5,000 บาทนะพี่นะนี่เลี่ยมเงินเลยนะครับ เลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้พี่ดูความเก่า ขี้เหงื่อขี้ไคลนะครับนี่อุดเต็มหมดเลยนะพี่นะ นี่ตามนะครับนี่ ยังไม่มีรอยแกะรอยแงะเลยนะพี่นะยังไม่มีรอยแกะรอยแงะเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม องค์นี้เอา 5,000 บาทนะพี่ 5,000 บาทนะครับองค์ที่2นะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพระหลวงปู่ทวด พิมพ์ เตารีดนะครับเป็นพิมพ์เตารีดนะครับ เห็นไหมพี่ เห็นไหม องค์นี้เอา 5,000 บาทนะพี่นะผมเอา 5,000 บาทนะครับ มาดูองค์ที่3นะครับ องค์ที่3เนี่ยก็เป็นเลี่ยมเงินนะครับนี่ บ้านๆนะครับพี่นะเนี่ยผมแกะไว้แล้วนะครับผมแกะไว้รอละ อันนี้เป็นกรอบเงินเก่านะครับพี่นะกรอบเงินเก่าเก่าเลยนะครับนี่เห็นไหม เงินเนี่ยพี่ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเขาถึงดำนะครับ กรอบเงินเนี่ยถ้าโดนเหงื่อมากๆเขาจะดำนะพี่นะเนี่ย เห็นไหมดูข้างหลัง เห็นไหมกรอบเงินนะครับองค์นี้นะครับแล้วพระองค์นี้ได้เดิมๆบ้านๆนะพี่นะได้เดิมๆบ้านๆพี่ดู องค์นี้เป็นพระหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะจังหวัดชัยนาทนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะเป็นเนื้อทองแดง เป็นเนื้อทองแดงแต่พี่ดูความเก่า ดูความเก่านะครับนี่ เนี่ยทองแดงจะออกเหลืองไปแล้วนะพี่นะ จะออกแบบ เหลืองๆไปเลยนะพี่นะเห็นไหม ทองแดงนะครับไม่ได้ทองแดงแบบแป๊ดเลยนะพี่ เนี่ยครับเห็นไหม ดูคราบนะครับพี่นะ นี่ครับ เห็นไหมพี่เห็นไหม องค์นี้นะครับสวยงามนะครับพี่สวยงามนะครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็ ทักมาเลยนะครับพี่นะทักมาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมพี่ดูผิวพรรณเขานะครับนี่ ดูคราบความเก่านะพี่นะดูคราบความเก่านะ นะเห็นไหม องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่นะเมื่อกี้พูดผิดไปนะพี่นะเป็นเนื้อทองเหลืองต้องขออภัยด้วยนะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่นะข้างในเขาเป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่นะ ผมก็ไม่ได้ส่องนะพี่ผมก็ไม่ได้ส่องอะไรเพราะว่าได้มาก็กะว่าจะเอามาแบ่งปันพี่ๆเลยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่ข้างใน เห็นไหม โอ้โหสุกยังเป็นทองเลยนะพี่นะแล้วนะพี่นะพระหลวงปู่ศุขนะครับพิมพ์ประภามณฑลนะครับพระหลวงปู่ศุขเนี่ยพิมพ์ประภามณฑลนะพี่สังเกตดีๆนะครับนี่เห็นไหม หน้า ฝ่าเท้าท่านนะจะขึ้นเป็นแท่งเลยนะพี่นะ ขึ้นเป็นแท่งนะครับเนี่ยแล้วดูเส้นรัศมีพี่เห็นไหม เส้นรัศมีพุ่ง คมๆนะฝั่งนี้จะคมกว่าฝั่งนี้นะพี่ฝั่งนี้จะคมกว่าฝั่งนี้นะ แล้วดูพี่ดูซอกเห็นไหม ซอกแขนซอกลำตัวนะครับคมเห็นไหม คมเป็นแท่งแล้วดูนะครับ เห็นไหม คมเป็นแท่งเลยนะพี่นะเห็นไหมเป็นสันคมเลยพี่เห็นไหม แล้วนะพี่นะ เกตกับตรงนี้เขาจะไม่ตรงกันนะพี่นะเกตพระกับตรงเนี้ยซุ้มน้ำแหลมเนี่ยเขาจะไม่ตรงกันนะพี่เขาจะไม่ตรงกันนะ ดูบัวนะครับบัวที่หลวงพ่อนั่งนะครับพี่เห็นไหมดูความเก่า องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะพี่นะเปิดแบ่งปันที่ 10,000 บาทองค์นี้ไม่มีจานนะพี่ไม่มีจานแต่พี่ได้เดิมๆเห็นไหม นี่การแต่งตะไบ แต่งมาทางนี้นะครับก็แต่งตรงไปอย่างนี้นะครับเห็นไหม ธรรมชาตินะครับธรรมชาติของการแต่งนะ พี่จินตนาการดูว่าถ้าเราเป็นช่าง เราจะแต่งแบบไหนนะครับนี่มันก็ต้องมี มุมสั้นมุมยาวนะพี่นะเห็นไหม แล้วนะครับนี่ด้านข้างนะครับเขามีตะเข็บนะเขามีตะเข็บข้าง เห็นไหมเหมือนพระเขาหน้าเดียวอ่ะพี่พระเขาหน้าเดียวอ่ะ แล้วเขาตัดเห็นไหม พระหน้าเดียวแล้วเขามันจะมีปีกมีขอบพี่เห็นไหม นี่แล้วมีเห็นไหมช่อตรงนี้ก็มีนะพี่นะ ช่อเขาติดอย่างนี้นะพี่นะติดอย่างนี้ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะพี่นะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองแต่เก่ามากพี่พระเก่าๆก็อย่างนี้พี่ ดูจมูกนะพี่โอ้โหเนี่ย10,000 บาทนะครับพี่มีราคาในใจต่อมาเลยนะพี่นะมีราคาในใจต่อมาเลยนะครับ ผมแบ่งปันได้นะครับผมแบ่งปันได้นะพี่นะ องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ 10,000 บาทนะพี่นะ พร้อมเลี่ยมเงินเลยนะพี่ พร้อมเลี่ยมเงินนะครับพร้อมเลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะครับพี่ซื้อไปก็ เอาไปแขวนขึ้นคอได้เลยนะครับพี่ๆนะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ